วาย วาย ไปแล้ว วันนี้เรากลับมาอยู่กันใน GAME R.E.P.O อีกแล้วครับผม วันนี้ก็อยู่กับพีเอสอีเหมือนเดิมนะ
ใช่ครับ
ซึ่งสำหรับคลิปที่แล้วใครยังไม่ได้ดูก็กดมุมขวาบนได้เลยนะ เกมที่แล้วเป็นยังไงพีเอสจำได้ไหม
เดี๋ยวผม spoil ให้ เกมที่แล้วก็คือเราแพ้นะครับเราตายครับ แล้วก็เลยต้องมาเริ่มเล่นใหม่ที่ด่านที่เลเวลหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราต้องรีบเล่นรีบไปครับ เดี๋ยวคนดูเบื่อ เฮ้ยนี่ไงพูดแล้วก็เจอเลย
หวังว่ามันจะง่ายนะเพชร
หนึ่งพันเจ็ดร้อยเขียวเขียว
เฮ้ยแต่รู้สึกว่าห้องมันโคตรรกเลยอะเหมือนโดนตัวอะไรทำลายไปก็ไม่รู้
เออ หรือเราเรากระแทก กระแทกรถมาที่ปราสาทไม่ใช่เหรอ มันก็เลยแบบอาจจะมีแตกบ้าง
เจออะไรอะอ่ะเอาใส่มา
แก้วธรรมดา
เพชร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 เจอจอมเฉือน
ชั้น ไปไป
ไปแล้วเด้อ
เอาเจอไหน
เต็มหน้าเต็มตาเลยเมื่อกี้จอมเฉือน
เราตายเหรอ
ยัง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  อันนี้สองพันหก โอเคเราต้องกลับไปที่เดิมครับผม
มันอยู่ไหนอะมันอยู่คนเดียว
โอเคเพชร มันไปไหนแล้ว
โอเค ไม่รู้อ่ะมันน่าจะกลับไปทาง
เพชรมันอยู่ด้านหน้าเพชรมันอยู่ด้านหน้ามันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่เห็นไหม
ไม่เห็นไม่เห็น ผมไม่เห็นละ
เดินชิลเลย ตอนนี้คุ้นชินกับไอ้ตัวนี้แหละ ตรงนี้ชั้นสองฮะชั้นสองมีแค่นี้เหรอ โอ้ยไปต่อไม่ได้ด้วย อันนี้ก็หยิบอะไรไม่ได้เลย
ไหนนะชิวอ่ะ โอเคมันไปประตูทางนี้ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย
มันไปนี่เหรอ
มันไปทางนั้นนะมันเดินมาแล้วนะ
เราก็ไปอีกทางไง
จะเป็นล่อให้ไหม
ไม่ต้องก็ได้มั้งอุ้ยเจอเพชรอีกแล้วสองพัน วิ่งวิ่งไปนู่นวิ่งไปนู่น
ไอ้แกแก เฮ้ย ห้องมันเชื่อมกันเปล่าวะไม่ใช่มาทางอื่นนะ
ไอ้ตัวอะไรวะ เฮ้ย
ตัวตัวนั้นไงที่มันจะดูดหน้า
ใช่เหรอ
ใช่
โอเคโอเคเราเจอตู้เซฟเพชร โอ้ยสามพันเก้า สุดยอดมาก
ไม่รู้ว่าตอนนี้ไม่เจอของอะไรทั้งสิ้นเลยจะเจอแต่ตัวประหลาดนะ
โอเคขอเอาของไว้ก่อน ครบแล้วเพชรหมื่นหนึ่ง
เท่าไหร่แล้วนะ ไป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 เราไปจากที่นี่กันดีกว่า
ไปทางไหนทางไหนเพชรนำไป
ด้านหลังด้านหลังด้านหลังแล้วนะ
ทางนี้เหรอ
ใช่เรามาทางไหนอะ
ไม่ใช่เรามาจากทางนี้เพชรเพชรนำไปหน่อยไปดูลาดราวให้หน่อย
โอเคก็ได้แล้ว
เผื่อมันอยู่
แล้วมันก็มาจากทางนี้จริงอะ ชั้นสองไม่ต้องขึ้นแล้วเนาะ
เราตรงไปทางนี้
ไปดีกว่า
ชั้นสองมันไม่มีอะไรเว้ยเพชร
จริงเหรอ
โคตรจะไม่มีอะไรเลย
มันขึ้นมาแล้วเหรอ
ขึ้นไปแล้ว นี่ไงทางนี้ไป
โอเค อุ้ย
<laughs>
โอ้ตกใจตลอดเลยเวลาโดนชนเนี่ย
โอเคขายกันดีกว่า สำหรับสถานที่ต่อไปก็คือปราสาทอีกแล้วครับผม
ปราสาทแม่มด
<laughs> กลับมาที่ปราสาท ครั้งที่แล้วเราโดนเฉือนที่นี่แหละ
ที่คุ้นเคย ใช่ มันตอนนี้เรามี map นะครับเล่นมาตั้งนานเพิ่งรู้ว่ามี map
เออ นั่นดิ กดแท็บเพื่อดูแมป
จำว่า
อ่า
เครซี่
แต่นอกจากรู้อะว่าแมปเนี่ยมันช่วยให้เราดูได้ป่ะว่าผีอยู่ไหน
น่าจะไม่นะครับ
ใช่เหรอ
ตอนนี้เหมือนห้องโถงกลางเราไปค่อยๆไป
อุ้ย เจอแก้วแล้ว
อุ้ย
เสียงอะไรอ่ะ
ไปดูเฮ้ยน็อตไปเจอหน้าเขาเรียกว่าอะไรวะ หัวออก
กอบลิน
หัวกอบลิน
แล้วก็เจอที่ ใส่ขวดโหลปรุงยา
อะไรคือที่ใส่ขวดโหลปัญญา
อุ้ยสามพันเก้า ไม่รู้อะดูดิ
เฮ้ยน็อต โอเค
เอ้ย
อ๋อ เรารู้โอ้มันใหญ่จังอะน็อต
ห้าพันแปดแล้วเพชรโหเพชรตรงนี้ของเพียบมาก
ไหน
มีอยู่หนึ่ง เออ
เฮ้ยเอาเฮ้ยน็อตน็อตน็อตกบกบกบ
โดน เฮ้ยกบ กบ โอ้ยนึกว่าเป็นตุ๊กตา
น็อตปล่อย เฮ้ย
เฮ้ยอุ้ยเพชร
ไม่รู้ไม่เห็นไม่รู้ไม่เห็น
อุ้ยเพชร ไอ้ลุงนี่อีกแล้วเหรอ
มันตามเสียงกบไปมันตามเสียงกบ
ดีแล้วเอ้ยยัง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  อุ้ยเจอลุงลุงปังปอน
ไม่พูดไม่ได้
มันมันมันเอ้ยยัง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 
อืม รอบนี้เราเห็นกันชัดเจนเลยนะ
อุ้ย ไปแล้ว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 
รอบนี้เราเห็นกัน
สองพันเจ็ดเพชร โอเคครับทุกคนเราต้องค่อยๆไปนะครับผม
แล้วก็คือมันไปตรงห้อง ห้องที่เราจะไป
ห้องไหน
ไปขายของอะ
ไม่เป็นไรเพชรตอนนี้เรายังไม่ขาย
มือหนึ่งแล้วนะ
ใช่เหรอหมื่นหนึ่งแล้วเหรอ
ใช่ใช่มือหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวน็อตนำเองเพชรเพชรเข็นตามมาไหมเฮ้ยเพชรอุ้ยผีผีอย่าอย่ามองอย่ามองอย่ามอง
อุ้ย ทำไมมันมีสองตัวเลยวะ
อุ้ยมันยังไม่ไปอีก ทำไมด้านจังวะหน้าด้านมากเลย
ทำไมด่านนี้มันมีสองตัวเลยวะโหดมาก
นั่นดิ โอ้ยังอยู่อีกโอ้โห
คือเราจะพูด <laughs>
<laughs> มันอาฆาตมากเลยวะเพชร
แล้วกดแท็บดิแล้วคือแบบ
เฮ้ยเพชรเสียงหัวเราะ ของเด็กน้อย
ไม่รู้ขอหลัง
อุ้ยมันอยู่ด้านหน้าเรานี่หว่า
อย่าไปมองดิ
เห็นขาไหมครับทุกคนขาอันเรียวยาวนั่น
มองไม่ได้นี่หว่า
โอ้ย
อย่าไปมองขามันอย่าไปมองตัวมัน
<laughs> โอเคโอเคเรามาชมวิวกันดีกว่า
อืมข้างล่าง
แล้วเมื่อไหร่มันจะไปวะเนี่ย
ไปยัง
แล้วถ้าเราไม่มองทำเหมือนไม่เห็นอะเพชรเชื่อไหมว่าความเชื่อของคนไทยอะ
เฮ้ย เรามองเงียบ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  จะดูก็ไม่ได้เฮ้ย
อุ้ยกามลั่น เพชรเชื่อไหมว่าความเชื่อของคนไทยอ่ะ
น็อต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  อย่าเพิ่งอยากเล่า
จะเล่าก็ไม่ได้เล่า ไปเล่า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 ใช่ไหม
ไอไอตัวนั้นอยู่ไหนอะมันยิงหัว
มันไปแล้วเพชร เพชรเข็นไปได้ไหมเพชรเดี๋ยวดูทางให้ ไปเลยไปเลยไปเลยไปทางนี้ไปทางนี้
ต้องระวังอีกตัวเลยนะหัว ไอ้น็อตลิงตก
ฮะ
ลิงตกลิงตก โอเคความเชื่อของคนไทยเป็นยังไง
เดี๋ยวค่อยเล่าเดี๋ยวให้เราขอขอกักไว้ก่อน
โอเคแล้วต่อ อีกนิดนึง
เพชรเพชรน้องว่าเพชรเพชรต้องขึ้นมาก่อนเออแบบนี้แบบนี้ ค่อยๆนะโอเค
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่เอานะไม่เอานะ
ดึงดึงดึงเข้ามาในรถก่อนจัดท่าจัดท่า
โอเคนี่แหละ
โอเค
ด้านหน้ามันห้องเดียวเราเปิดเข้าไปปุ๊บ มีความน่ากลัว
อุ้ยนี่ไง เราเจอจุดขายแล้ว
อ๋อ
นี่ครับผมจุดขายจุดที่สอง
ตอนนี้มีแปดพันแปด โอเค อีก
อัน
อีกสองร้อยนัด
เราไม่ต้องเข็นเราไปหาดีกว่า
ใช่ใช่ใช่
ค่อยๆนะเพชรประหยัด energy เอาไว้เผื่อได้วิ่ง
แต่ห้องมันกว้างมากเลยนะหมายถึงปราสาทมันกว้างมากเลยนะไปซ้ายไปขวาได้อะ
เราไปไหนดีไปทางที่ยังไม่ได้ไปนะ
เนี่ย เพียงแค่ชิ้นเดียวนะ ไม่ว่าเราทำได้เนี่ยได้แล้วนะ
เจอแล้วเจอแล้ว อันนี้เก้าร้อย
ไปได้กบ อุ้ยอุ้ยไม่เป็นไร น็อตเหรอน็อตเหรอ
เออใช่ เผลอรีบไปหน่อย
ไม่รู้ว่าวิ่งแล้ว ไม่รู้ว่าไปวิ่งแล้วไปไปแล้ว
มันไม่มาหรอกมั้ง
เพย์เซฟอ๋อ
เฮ้ยเพชรเดี๋ยวพังเดี๋ยวพัง
อ๋ออ๋อ
เก้าพันสี่ พอแล้ว
ไปดิ โอเค
เฮ้ยแต่ขากลับนี่แหละเพชรมันจะมีอะไรเปล่าวะ
ถ้าสังเกตจากแมปเราก็แค่เดินตรงนะ เราไหวไหม
แมปนี้ซูมได้ไหมเนี่ย ซูมไม่ได้อีก
อุ้ยอุ้ยตกใจ
ปะ ค่อยๆค่อยๆ
เสียงดังอ่ะ
เฮ้ยเพชรเพชรเพชรดำอีกอีกแล้วมันมามันมา นี่ไงเจอขาแล้วทุกคนเห็นไหมใช่ไหมวะเอา
ไหน
เอามันอยู่ไหนวะ
ไหนพี่ไม่เห็น
เมื่อกี้น็อตหน้ามืดอะ
ไหนพี่ พี่ก็หน้ามืด
เอา เอา เอาอยู่ไหนอะ
อุ้ยเจอแล้ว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 
อยู่ไหนอ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
อีกฝั่งหนึ่งนะอีกฝั่งหนึ่ง อืม หัวโตเชียว
แต่มันมองไม่เห็นเรานะเอาไปโอ้เพชรเพชรลุงลุง
ลุงก็มาลุงก็มา
เพชรเชื่อไหมความเชื่อของคนไทยอะ เกี่ยวกับผีอะ <laughs> ถ้าเราทำเป็นไม่เห็นเขาอะเขาก็จะไม่เห็นเราเว้ย
แต่ว่าไออันนี้มัน มันมาแล้วนะ
โอเคโอเค ใจเย็นใจเย็น นั่นเผยให้เลือดเพชรเฉยเลย เอ้า <laughs> เพชรคิดว่ามันจะน่าลุ้นไหมถ้าเราวิ่งวิ่งแบบเฉือนลุงไปอะลองไหม
เอาดีๆเพชรค่อยๆ อะไรไปอย่างนี้ดีกว่า
อ่ะค่อยๆค่อยๆมันไม่เห็นหรอกมันโง่ เขาแก่แล้ว
อืม ตาใหญ่กว่าเราอีกนะ เฮ้ยมันไปห้องนั้นแล้ว
ไปวิ่ง ตูดตูด
ตูดฮะเอเนจีห้าสิบใช้เป็นประโยชน์ โอเค ไม่ตามมาเว้ย
เฮ้ยกลับมาถึงบ้านแล้วครับผมได้เวลาไปกันต่อ
บ้านนะครับรถโจร
อีกสักหน่อยเนาะเพชร
ใช่ใช่
เอ้าสตาร์ทรถไม่ได้ ทำไมอ่ะ
อะไรอะทำไมเป็นหน้าตาเงี้ย
เฮ้ย
เราดู เฮ้ยน็อต น็อต
เฮ้ย
ลุงมา
กูไปแล้ว
ไม่น่ากลัวจังวะ
พอดี อ่ะเอามาใส่เลยนี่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  หกร้อย เฮ้ยตรงนี้มีกล่องนี่เฮ้ยสี่พันสามเพชร
ไหน เอาดิเพชรมีแรง
โอเค
ชิว
อ่าเรียบร้อยครับผม
ไปตรงนี้อีกสองอัน
ตัวตลกตัวตลกฮะเจออะไรอ่ะ
อ๋อติดติดติดด้านล่างอันหนึ่ง สองพันสองพัน
สองพันเจ็ดอันนี้
อุ้ย อุ้ย สองพันหก ระวังตัวตลกมันพูด อะไรนะ
โอ้ยปิดประตูเถอะ
นั่นได้ยินเสียงโนมใช่ไหม
ไม่ได้ยิน
ทำไมเพชรได้ยิน
หมื่นหนึ่งแล้วครับผมตอนนี้เหลืออีกแค่แปดพันเท่านั้น
นี่จานนะจานจาน
ใส่มาใส่มา ไปทางไหนดีเพชรประตูทางนี้มันเปิดแปลว่ามันมีคน
โอเค นี่ไงโนม
นี่ไอ้นี่ตัวต้นเหตุโอ้โหเพชรเพชร
เฮ้ยเคลียร์เคลียร์เราต้องเคลียร์
ช่วยช่วยกันช่วยกัน เดี๋ยวมันไปทำลายของเรา
เฮ้ย นี่ไงนี่ไง นี่ไงจับพร้อมกันด้วย
เฮ้ยเพชรเพชรตัวยิงเลเซอร์
เอ้ยเอา
เงียบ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 เพชรเงียบเงียบ
เพชรไม่เห็นนะเนี่ยเอาตรงๆไหน
ตรงด้านหน้าเราเลยเพชรเบาๆเบาๆมันยิงเลเซอร์ได้
Eye to eye
มันยังอยู่ มันยังอยู่ ยังอยู่ เอาเอาไงดีเอาไงดี
เฮ้ยนะ เพชรมีแผน จะไปเอาระเบิด
วาย วาย ไปแล้ว
ไม่ต้องมันมามันมา
มันมันเคาะมาจาก
มันมามันมา
เฮ้ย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 เพชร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 
เฮ้ยกดระเบิดแล้ว
ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ตัวอะไร
มันไปไหนแล้ววะ
มันหายแล้วเนาะ
นัดว่ามันกลับไปที่เดิมอะเพชร มีสิทธิ์เป็นไปได้ นี่ไงเพชรมันอยู่ เบาๆเบาๆ มันอยู่เพชรมันอยู่
ไหนไหนไหน
ด้านหน้าเลยอะด้านหน้าเพชรเลยอะ มันมันไปหาไปแล้วน่ะ
น่ากลัวว่ะ
มันน่ากลัวตรงมันยิงเลเซอร์ได้นี่แหละ
เสียงใครเดิน ไอ้โนมแน่เลย แล้วแทง
โอ้ย
อุ้ย
อุ้ยเพชรเท่าไหร่อะโอ้ย
อุ้ยเอาไปเอา เอาเอา
<laughs>
นิดนิดเดียวเองอ่ะ
อะไรเนี่ย
โอ้โหเสียง
ไปต่อไปต่อ
เสียงอะไรก็ไม่รู้
ถ้าคลิปกระตุกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม
ห้องนี้เป็นทางยาวเลย มันเป็นทางยาวเลยเนาะ
ใช่ หวังว่าจะไม่มีตัวอะไรโผล่มานะ
ไอ้น้องมีของ หกร้อยมงกุฎ
ดีมากเพชรเรายังขาดอีกเยอะ แสงอะไรอ่ะ
ไม่ว่าเอาไปด้วยดีกว่า
โคมไฟโอ้โหอย่างสว่าง อุ้ยเจอจุดขายจุดใหม่ด้วย
จริงอะ
ใช่เจอแล้ว
แล้วเราไปขายตรงนั้นเราค่อยไปขายอีกที่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ มันต้องขายตามลำดับเพชรเปิดเปิดไม่ได้เปิดขายไม่ได้
ไม่ได้เหรอ มีของไหมเนาะ
เจอกบ
มีของอีก
เฮ้ยเพชรเจอของใหญ่หมื่นเก้า อุ้ยเพชรเพชรดูดิดูนี่ก่อน
จับกบก่อนจับกบก่อนจับกบก่อน
อันนี้สองพันเดี๋ยวนัดเอาไปเอง
อุ้ยกบแตกช่างมัน
เพชรเพชรเดินไปก่อนเพชร
มันคือลูกแก้วแล้วไงหมื่นเก้าอ่ะ
นั่นดิ ไปเราไปก่อน ตอนนี้มองไม่เห็นด้านหน้าเลยอ่ะ เอาไว้ก่อนขอวางก่อน เท่าไหร่แล้ว หมื่นห้า
พี่น็อตไอ้หมื่นเก้าอ่ะเพชรว่าเป็นรอบสองดีไหมเอาไว้ขายรอบสอง
ใช่ใช่ ต่อไปเราไปทาง
เอาติดเอาเอาเอา
ซ้ายดีกว่าเพชร
อย่าเสีย
ทางซ้ายเรายังไม่เคยมาเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หืมประตูเปิดไว้หมดเลยแสดงว่ามันมาแล้วแน่เลยเพชรเอ้ย ขายแล้วเราใช่ไหม
น่าจะได้ อุ้ยอุ้ยตัวอะไรไม่รู้
ฮะ
นั่นนั่นนี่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 
มันจับได้ไหมมันจับได้ไหม
ตัวตัวอะไรไม่รู้
เบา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 ๆก่อนเบาๆก่อน
มันไม่ใช่
<laughs> เพชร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 มันทำอะไรไม่รู้เพชรปิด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 
ไม่ชัวร์ มันอยากเสี่ยงนะ แต่รอบแรกเรายังไม่ได้นะ
เพชรมันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ วาย
ไปดีกว่า
วาย ไปเลย
ชืบชืบ
เก็บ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 
ห้องนี้ของเยอะมาก
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวเราเอาไปขายก่อนดีกว่า
ไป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 
ตู้เซิร์ฟเวอร์ขายได้ด้วย
ให้เบาๆ เพียรเมื่อกี้มันก้มลงมาด้วยนะเนี่ยพี่แก
ใช่เพชรเพชรออกมา ตู้เซิร์ฟเวอร์ขายได้เหรอเพชรว่า
โอ้ยหมื่นหมื่นเจ็ด
อืมเจ็ด
เพชรเดี๋ยวจุกนะจุก โนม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 
อุ๊ย
โนม
ทำดีๆเนาะ
เพชรจับจับมันทุ่มดิ
เสียงมันดัง
เฮ้ย
โน้ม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 ไม่ใช่
อะไรอะ โอเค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 
โอเคเราแค่ต้องออกไปแล้วเลี้ยวซ้ายเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่แถวนี้ มันอยู่ด้านหน้า
จ้าเอ๋ตัวเอง ไปแล้วนะไปแล้วไปแล้ว
ให้ให้น็อตล่อให้ไหมเราเพชรเอารถเข็นไป
ของในรถหายหมดเลย
ใช่หรอ
เออ
ไหน
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ไอ้เหี้ย หรือว่าเราต้องเอาตู้เซิร์ฟเวอร์ไปวะ
ไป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 ก่อนไปก่อน เออแปลว่าต้องเอาตู้เซิร์ฟเวอร์ ได้ เพชรเพชรเอาเขาเรียกว่ายาเพิ่มแรงมาแล้ว
เดินมาดิเดินมา เลี้ยวเลี้ยวนี่ไปไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้ ค่อยๆนะโอ้ยค่อยๆค่อยๆ
โอ้ย
เราต้องเอานี่กลับบ้านให้ได้เพชร
ค่อยๆค่อย ทางใกล้อยู่ทางใกล้อยู่
ไปได้ไปได้ไปได้มาเร็ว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 ไม่ต้องสนไม่ต้องสน
อุ้ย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 
มาก่อนมาก่อน
ออกไปเลยไม่ต้องไม่ต้องใส่รถ
ใช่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 
อุ้ย
เดินมาเดินมาเดินมา เพชรของมันไม่ได้หายของมันกระเด็นมาอยู่นี่
ใช่เหรอ
เออ
เราร่ำรวยดิเรามีตู้เซิร์ฟเวอร์ด้วยเนี่ย
โอเค
ไหนของกระเด็นมาอยู่ไหน
นี่ไงกล่องเนี่ยเพชรเพชรเดินข้ามไปได้ไงเนี่ย
เพชรกลัวเพชร
เฮ้ยมันมามันมามันมามัน
กลัวด้านหลังมาไม่รู้ ตู้เซิร์ฟเวอร์แม่งระเบิดไอ้เหี้ย
ฮัลโหลยังอยู่ไหม
ยังอยู่ยังอยู่
เพชรเอาเอานี่ไปก่อน
ตู้เซิร์ฟเวอร์ระเบิดไหมไม่ระเบิดใช่ไหม
ไม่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  เพชรเดี๋ยวเราไปเอารถรถเข็นเอง
โอเคโอเคโอเค
ลบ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 
ขาดทุนเอ้ยขาดไปหลายบาทอยู่
โอ้ โอเค
สองพันสี่
ถือว่ากำไรเน้นๆ เกือบไปแล้วนึกว่าแต่นึกว่าจะไม่รอดแล้ว
แม่งมายันในห้องเนี่ย มันมายันห้องเนี่ยเนาะ
เออนึกว่า safe zone
โอเคแล้วต่อไปเราแค่เดินไปถึงจุดนั้น
เอ้าอันอันอันนี้อันนี้เหลือ
แล้วก็ อ้าวขายไม่ได้เหรอ
ฮะอะอะไรอ่ะ
อ้าวเกินเหรอเกินงบเหรอแล้วรถไปไหนอะ
เอ้า แล้วรถเข็นอะ
ฮะ
ฮะ
เออเหลือตั้งเยอะเลยนี่หว่า
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพชรเราไม่ได้ขายรอบแรกนะเว้ยดูดูดูดีๆ
เออ
เฮ้ย
แล้ว อะไรวะ
มึงเหลี่ยมกันปะเนี่ย <laughs> มึงเอาของไปแล้วอ่ะ
แล้วรถก็เอาไปด้วยอะไรของมึงเนี่ย
เออ
เอาแปดพันกู
ไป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 เอาของ
อีกแปดพันนั่นอีกแปดพัน
ไม่ไม่เยอะมากน่าจะได้อยู่
ห้องห้องที่เราหลบมามันมีของอยู่เนาะ
มันอยากจะอยู่ทางนี้เพชรค่อยๆไปโอเคครับผมเหมือนว่าเราจะโดนเหลี่ยมนะแม่งเอาของไปแล้วอ่ะ ของตั้งแพงเสือกไม่ให้ผ่าน ไอ เอ ไอ โกงเอ้ย
โอเคเพชรได้เก้าพันเก้า ต้องเดินอีกหลายเที่ยวเลยดิกว่าจะครบ ไม่รถก็เอาไปมันใช่ไหม
โอเคพันสามแล้วเฮ้ยหมื่นสามแล้ว อันนี้ก็มีของ
โอ้ย
โอเคถ้าครั้งนี้โกงนะถ้าครั้งนี้โกงนะ
ธงไม่ขาย คือตอนนี้เราเรารวบรวมมาเยอะมาก
ใช่
ดูดิมีทุกอย่างเราไม่มีรถให้ด้วย
เอออยู่ๆรถก็หาย
โอเค ทำไม่ได้นะ
เพชรจับพุ่มไกลๆก็ได้นะจับ
มันไม่ระเบิดให้ เฮ้ย
เพชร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 ไอ
เอ้าตาย
จริงปะเนี่ย
จริง ไอ้เหี้ยตาย
โอเค น่าจะเซฟอยู่
โอเคเราเราทำสามารถทำทุกอย่างในห้องนี้ได้เลย ไม่ว่าจะหาของเพราะว่ามันมีอยู่แค่ชิ้นเดียวใหญ่ๆโอ้โหปิดทุกประตู
อ่า <laughs> เขาเรียกว่าเป็นคนมีมารยาท หมื่นแปด ขาดปะวะ
ไอ้กล่องไอ้กล่องไอ้กล่องสี่เหลี่ยมใหญ่อะมันหมื่นเก้า
จริงเหรอ
ใช่ใช่จำได้ไหมล่ะ
แต่ต้องทำให้มันพังก่อนใช่ไหม
ไม่นะ เออค่อยๆขยับไปอ่ะพี่ว่าได้ อ๋อ
เฮ้ยมันงานคนเดียวมันก็ต้องอย่างนี้แหละ
แปลว่าน็อต น็อตจับด้านล่างมาน็อตจับด้านล่างดีกว่าไหม
จับด้านล่างมันเราก็จะควบคุมด้านด้านบนไม่ได้ดิ เชื่อน็อตหน้าน็อตผ่านมาก่อน
<laughs>
งานแบบเนี้ย
เฮ้ย
ไหนวะอยู่ไหนวะ
น็อตเลี้ยวไปไหน ผิดทางผิดทาง
อ๋อน็อตมองไม่เห็นน็อตมองไม่เห็น
ง่ายเลยเนี่ย
เอ้ยเราขากลับเราจะรอดไหมเนี่ยเพชร
บอกเลยรอบนี้เรากำไรล้น
อุ้ยออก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  วาย
ๆเอ้า ไม่ได้
เอ้า เอ้า อ๋อน่าจะเป็นเพราะของพังหรือเปล่า
เอ้า ใช่เหรอ
เอ้าเฮ้ย หรือว่าเราต้องเอามาใส่ให้มันเต็มเต็มวะ
เฮ้ย เอ้ย <laughs> มันไม่ได้เนี่ยของมันหมดมันหมดแมปแล้วเนี่ย
อ้าว งั้นก็ โอ้ยชีวิต ก็มาดิครับ
เอ้ยเอ้ย
ก็มาดิครับ
โดนทีเดียวตายเลยอะ
โอ้ยของพังได้ไงวะเนี่ย เก็บไปตั้งหลายหมื่น ไม่ได้สักบาทเลย
พังก็ต้องมีมีเม็ดไม่โดนโกงเหี้ย
เออแม่งร้านค้าโกงอ่ะ
จริง
โอเคงั้นเราก็ต้องขอปิดคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้หน่อยละกันนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม
บ๊ายบาย
แล้วเจอกัน ขอสักหน่อยเถอะ
เจอกัน เฮ้ย
ขอสักที
นี่เราต้องเจอคอนเพชร
ขอสัก ที